ชุดนี้นะคะเป็นคันหน้ารุ่น DAIHATSU S100P นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ 2WD นะคะ ตัวนี้จะไม่มีโฟนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการแบบโฟทางร้านก็มีเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 120 เซนติเมตรนะคะ ลักษณะของตัว S100 นะคะ จะเป็นดิสเบรกแบบนี้นะคะ ตัวดิสเบรกนะคะ หน้าตาจะเป็นดิสเบรกแล้วระยะห่างรูน็อตนะคะ จะเป็น 4 รู 110 นะคะ เราวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือตามสภาพเก่าญี่ปุ่นนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการผ้าเบรกใหม่ ตัวผ้าดิสเบรกใหม่นะคะ ทางร้านมีขายแยกนะคะสำหรับชุดคานหน้านะคะ ตัวนี้เราก็จะได้ไปตั้งแต่โช้คนะคะ ตัวดิสเบรกนะคะ ชุดอกนะคะ คอม้าค่ะ rack พวงมาลัยนะคะ ปีกนกล่างนะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น S100P นะคะ นอกจากรุ่นนี้ก็ยังมีทั้งตัว S110P ที่เป็นตัว 4WD ค่ะ แล้วก็เป็น S200P แบบ 2WD 4WD ก็มีเหมือนกันนะคะ ความกว้างอันนี้ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ 120 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ไปประกอบรถสร้างก็ได้ค่ะ หรือว่าไปใส่รถกระป๋อก็ได้นะคะ